ตัดตัดนี่แหละ ตัดนี่แหละก็เสียบ
แนวได้งานแนวได้คนจิตตัดทิมนะจงไปให้เฮาลงเป็นจิตตัดแม่ได้ฆ่ากันย้อนเด้
เพราะว่าอันนี้นะมันเป็นปงใหม่ตรงตัดที่ อาที่เบานะจงแต่งงาน อันนี้ปงใหม่ อันนี้เพราะมันปงเลย
งานที่เราบุดีบ่งามเนาะอยู่ในตั้งชื่อขึ้นเราตัดทิ้ง
ตัดทิ้ง
เดือมันที่กันไล่เขาก็ตัดออกให้มันห่างให้มันมีแสงสว่างเข้าในลำต้นของมัน
งาขี้นกันกับบ่ต้องจงเพราะว่างาไก่
งาน้อยนั่นนี่
เพราะว่า บ่มันขี้นไก่กันงาเพราะเป็นให้เป็นเพราะของมันอิสระของมัน เพราะไปเคยงานนั้นงานนี้เพราะมัน
มี บ้าน
เฮาบ่มีต้นไม้ที่ตัดนี่
เออก็คิดเฮาดึงหน่วยตัดนั่นแม่นดา
พยายามตัดตัดทางในให้มันห่างไว้ให้มีแสงสว่างเข้า
ตัดอินนี่มือว่าไป
เฮาไปตัด
โลนึงแปดพัน
ด่าแล้วเนาะ